สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time วันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลายท่านคงจะ ติดตามข่าวสาร อยากจะทราบข่าวสาร อยากจะรู้ ข่าวสารเกี่ยวกับมาตรการการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ ว่าตอนนี้ มันมีโครงการมีมาตรการอะไรบ้าง เก่าหมดเขตไปหรือยัง ใหม่มีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาตอนนี้กระแสข่าวก็เริ่มที่จะโหมกระหน่ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการพาดหัวข่าวว่ารัฐบาลแจกเงินเท่านั้นเท่านี้ แต่หลักใหญ่ใจความครับก็มีทั้งที่ เป็นข่าวปลอมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหน้าปกแล้วก็เนื้อข่าวรวมถึง บางข่าวก็อาจจะพาดหัวข่าว หลอกให้เข้าไปดู แต่เนื้อข่าวเนี่ย เป็นจริงนะครับ ตามเนื้อข่าวเป็นจริง แต่ว่าปกคลิปเนี่ย หลอกให้เข้าไปดูนะครับ ว่าจะได้เงินเท่านั้นได้เงินเท่านี้ ก็อยู่ที่วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ ผมเคยแนะนำไปหลายครั้งตั้งแต่ปีที่แล้วว่าการติดตามข่าวสารจากภาครัฐ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าท่านผู้ชมจะติดตามดูช่องไหนก็ตาม สุดท้ายต้องไปจบที่ข้อมูลจากภาครัฐเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสุดท้ายที่เราจะตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะรวบรวม ทุกกลุ่ม ทุกมาตรการ ทั้งเก่าและใหม่ ที่จะดำเนินการในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ว่ามีกลุ่มไหนอย่างไรบ้าง บางกลุ่มเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มเก่า เอ่อ กลุ่มเก่าที่ท่านผู้ชมเนี่ยทราบอยู่แล้ว แต่ว่ามันเน้นย้ำว่ามันไม่มีอะไรเพิ่มเติม หรือถ้ามันจะมีเพิ่มเติมก็แค่เล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรที่ เอ่อ จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับ สวัสดิการที่เพิ่มมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ไปเริ่มกันที่กลุ่มใหญ่ อ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเตือนก่อนนะครับ โครงการเราชนะ โครงการเราไม่ทิ้งกัน ไม่มีต่อแล้วนะครับ ไม่มีต่อ ไม่มีการแจกเงิน ไม่ว่าจะกลุ่มไหนทั้งสิ้น นะครับ จบไปแล้วนะครับ เราชนะกับเราไม่ทิ้งกัน ไม่ต้องไปพูดถึงแล้ว ช่องไหนพาดหัวข่าวขึ้นต้นด้วยคำว่าเราชนะกับเราไม่ทิ้งกัน ณ วันนี้ท่านผู้ชมกากบาทสีแดงทิ้งไปได้เลยนะครับ อ่ะ ไปเริ่มมาที่กลุ่มใหญ่ก่อนนะครับ ก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่หนึ่งตุลาคมท่านก็ยังจะได้รับสิทธิสวัสดิการเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นคนเก่าที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนใหม่ ซึ่งต้องรอทางด้านกระทรวงการคลังประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคม สวัสดิการที่ท่านจะได้รับก็คือ เงินรูดซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคนะครับ สองร้อยและสามร้อยบาทตามเกณฑ์รายได้ของท่าน และก็อีกสองร้อยบาทก็คือเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ที่จะได้หกเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมหกสี่ อันนี้ก็จะเข้ามาวันที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะต้องรูดซื้อสินค้าให้หมดภายในเดือนนั้นๆนะครับไม่สามารถสะสมได้ สองร้อยและสามร้อยบาทเดิมอันนี้ท่านจะใช้ใช้ได้เฉพาะกับร้านธงฟ้าประชารัฐและก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น ส่วนสองร้อยบาทหลังที่เป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อมันจะมีอีกเมนูหนึ่งเวลาเราไปรูดซื้อสินค้ามันจะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูเพิ่มกำลังซื้อ เงินก้อนนี้สามารถเอาไปรูดซื้อสแกนซื้อกับร้านคนละครึ่งได้นะครับแม้ว่าจะเจอปัญหาเรื่องของร้านคนละครึ่งหลายพื้นที่ไม่รับแล้วก็ตามนะครับแต่นี่คือสิทธิ์ที่ท่านผู้ชมสามารถทำได้นะครับ อนอกจากนั้นนะครับ ในส่วนของผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป นะครับ แล้วก็มีบัตรผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านก็จะได้รับเพิ่มอีกสองร้อยบาท เป็น หนึ่งพัน เหมือนเดิมนะครับก็คือจะได้รับในช่วง ปลายปลายเดือนของแต่ละเดือนนะครับประมาณวันที่ยี่สิบสองอันนี้ก็ได้รับเหมือนเดิม ส่วนเงินพิเศษที่จะให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอันนี้ผมขอติดเป็นการบ้านก่อนนะครับว่าเดือนตุลาคมเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับปกติมันจะเข้าประมาณกลางเดือนนะครับประมาณวันที่สิบห้า ก็คือเป็นเงินของผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไอ้ห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทนั่นแหละที่เขาเพิ่งจะย้อนหลังให้ นะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยจะได้ไหมเดี๋ยวผมตามให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ติดเป็นการบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของสวัสดิการเดิมที่ท่านผู้ชมจะได้รับ ภายใต้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับมันก็มีการประกาศ ผ่านมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ ผมขออนุญาต สรุปให้ดังนี้นะครับ มีการบรรเทาค่าบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนนะครับก็คือตั้งแต่ตุลาหกสี่ไปจนถึงกันยายนหกห้า กรณีใช้ไฟฟ้านะครับไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนนะครับดูเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับกรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือน อันนี้ให้ใช้ ไฟฟรีนะครับไม่ต้องจ่าย แต่กรณีที่ใช้ไฟเกินห้าสิบหน่วย ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้นะครับ ภายใต้วงเงินสามร้อยสิบห้าบาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับของเดิมเนี่ยรู้สึกจะสองร้อยสามสิบบาทนะครับก็ปรับเป็นสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับไม่ใช่ต่อคนนะครับต่อครอบครัวนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้เกินจากนี้นะครับเกินจากสามร้อยสิบห้าบาทก็ต้องออกเองทั้งหมดนะครับในส่วนของ การช่วยบรรเทาภาระค่าน้ำประปานะครับ อันนี้ก็จะใช้ฟรีหนึ่งร้อยบาทอ่าไม่ใช่ใช้ฟรีครับ จะได้รับการสนับสนุนนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับแต่จะต้องไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับ ถ้า ยังใช้เกินนะครับอันนี้ท่านก็จะ ได้ท่านจะต้องออกเองนะครับจะต้องออกเอง แต่ใครใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทท่านก็ยังจะได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทอยู่นะครับเดี๋ยวเงินก็จะเข้า บัตรสวัสดิการในเดือนถัดไปนะครับ ต่อมาครับเป็นค่าก๊าซหุงต้มนะครับอันนี้ก็ยังจะได้รับเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มวงเงินขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับจากสี่สิบห้าบาทต่อคนต่อสามเดือนเป็นห้าสิบห้าบาทต่อคนต่อสามเดือนนี่คือเกณฑ์ใหม่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขสมกนะครับรถเมล์ระบบ e-ticket นะครับรถไฟฟ้าบขสรถทัวร์นะครับรวมถึงรถไฟราง อย่างละห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขสมกนะครับรถไฟฟ้าบขสรถไฟสี่อย่างเนี้ย ท่านผู้ชมสามารถใช้ได้อย่างละนะครับอย่างละสูงสุดไม่เกินห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ส่วนเรื่องของเบี้ยผู้พิการนะครับที่มติครม.ระบุวันนั้นเนี่ยบอกว่าจะช่วยจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะอันนั้นต้องแจ้งตามความเข้าใจที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่า มันจะต้องแยกย่อยนะครับผู้พิการเนี่ยคือแปดร้อยบาทคือเป็นเบี้ยยังชีพเดิมได้อยู่แล้วพอผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการด้วยเขาก็จะเพิ่มให้ อีก สองร้อยบาทนะครับที่มีอายุเกินสิบแปดปีนะส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอันนั้นก็ได้ หนึ่งพัน อยู่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับส่วนกลุ่มอื่นก็ยังได้เท่าเดิม นะครับนี่คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ส่วนการลงทะเบียนรอบใหม่ก็ต้องติดตามข่าวสารจาก ทางด้านกระทรวงการคลังอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างที่ผมพูดในรายการสดเมื่อวานว่า หลังจากนี้ไปนะครับนอกจากเราจะติดตามเรื่องข่าวสารของประกันสังคมเกี่ยวกับกลุ่มทบทวนสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องเบนเข็มมาโฟกัสที่กระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นหลักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเตรียมที่จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะทันตุลาไหมหรือจะไปพฤศจิกายังไงก็ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่มีเปิดนะ กลุ่มต่อไปครับเป็นกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มเปราะบางนะครับก็มีอาจจะมีบางส่วนที่ซ้ำกับบัตรสวัสดิการก็จะเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับ ผู้สูงอายุนะครับท่านก็ยังจะได้รับเบี้ยยังชีพเท่าเดิมนะครับยังไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทสำหรับช่วงเกณฑ์อายุตามขั้นบันไดนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เมื่อกี้ผมติดเป็นการบ้านก็ยังเหมือนเดิมนะครับว่า ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านจะได้รับห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทหรือไม่ในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต หาข้อมูลเพิ่มเติมถ้ามีเดี๋ยวจะมาสรุปให้นะครับเอาเป็นว่าหลักๆก็ เบี้ยยังชีพยังได้เท่าเดิมไม่มีเพิ่มไม่มีลดนะครับ ส่วนผู้พิการนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเบี้ยยังชีพท่านก็จะได้อยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน เนี่ย จะได้เต็มๆเลยก็คือผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และมีบัตรผู้พิการนะครับท่านก็จะได้ หนึ่งพัน บาท ส่วนผู้พิการที่มีอายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปมีบัตรผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับท่านก็จะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะครับเข้าบัตรสวัสดิการกดเป็นเงินสดได้นะครับเงินส่วนนี้ จะเข้ามาประมาณช่วงปลายปลายเดือนนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ของทุกเดือน ต่อไปครับเด็กแรกเกิดนะครับเด็กแรกเกิดถึง หก ขวบอันนี้ก็ยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับได้ หกร้อย บาทเท่าเดิมนะครับผู้ปกครองหลายท่านก็ เรียกร้องเหมือนกันนะครับว่าเมื่อไหร่จะปรับเพิ่มสักทีหนึ่งนะครับ ต่อไปครับกลุ่มที่สามกลุ่มพิเศษ หรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจากโครงการเราชนะนะครับกลุ่มนี้เนี่ยระยะหลังสื่อมักจะเอาไปเล่นข่าวเหมือนกันนะครับต้องระมัดระวังนิดนึง คนที่ได้รับสิทธิ์จากโครงการเราชนะ ผ่านบัตรประชาชนก็คือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั่นแหละนะครับก็มีอยู่ประมาณสองล้าน ก็จะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้ออีกสองร้อยบาทนะครับเข้าบัตรประชาชน สมาร์ทการ์ดก็เอาไปรูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวต้องใช้ภายในเดือนนั้นๆนะครับสะสมไม่ได้ แล้วก็ใช้ได้ทั้งร้านธงฟ้าประชารัฐแล้วก็ร้านค้าคนละครึ่งนะครับอันนี้ท่านยังจะได้รับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเดือนธันวาคมหกสี่นะครับมาเน้นย้ำให้ ต่อไปครับโครงการคนละครึ่งนะครับหนึ่งตุลาคมหกสี่นี้นะครับวันมะรืนวันศุกร์นะครับเงินก็จะเข้ามาแอปพลิเคชันเป๋าตังอีก หนึ่งพันห้าร้อย ของใครใช้หมดแล้วก็เตรียมใช้ต่อได้เลยนะครับของใครที่ยังใช้ไม่หมดก็เอามารวมกับยอด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ใช้จ่ายภายใต้เงื่อนไขนะครับสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อวันต่อคนที่ภาครัฐออกให้นะครับ เพราะฉะนั้น หลังจากนี้ไปนะครับโครงการคนละครึ่งที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของการ ใช้จ่ายสแกนจ่ายซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มผ่านแอปพลิเคชัน Food Delivery นะครับ สองผู้ให้บริการที่เข้าร่วมแล้วก็คือ ไลน์ แมน กับ Grab นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ สั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางนี้ได้ตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับส่วนร้านค้าร้านไหนที่ต้องการเข้าร่วมการสแกนจ่ายผ่านระบบ Food Delivery ท่านก็เข้าไปสมัครผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับภาครัฐกระทรวงการคลังเปิดให้ ร้านค้าเข้าร่วมโครงการเข้าร่วม ในส่วนของ Food Delivery ได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมเงินก็จะยัง ไม่มีเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าคนละครึ่ง สามพัน บาทเนี่ยภาครัฐโอนสองงวดก็คือโอนหนึ่งกรกฎาคม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับใครใช้หมดก็หมดไปก็เดี๋ยวรอหนึ่งตุลาใครใช้ไม่หมดก็มาสมทบรวมนะครับตอนนี้ยังไม่มีการเพิ่มนะครับณวันนี้ยังไม่มีการเพิ่ม วงเงินของโครงการคนละครึ่งแต่อย่างใดนะครับ ต่อไปครับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อรับ e-voucher นะครับคืนสูงสุดนี่ เจ็ดพัน บาทแล้ว เจ็ดพัน บาทนี้ก็ไม่ใช่เงินสดด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะมันเป็นเงินที่ เอ่อเป็น e-voucher เป็นบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาในแอปเป๋าตังก็รูดซื้อสินค้าในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังมีการปรับนะครับมีการปรับให้ สามารถใช้ได้ต่อวันต่อคนเนี่ยผ่านแอปเป๋าตังมากขึ้นนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย เงินที่จะเอามาคำนวณ e-voucher คือไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนต่อวันแต่ตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคมไปจนถึงสามสิบพฤศจิกายนเนี่ย จะคิดอัตราใหม่ก็คือเอาวงเงิน ใช้จ่ายสูงสุดต่อวันต่อคนคือ หนึ่งหมื่น บาทมาคำนวณเป็น e-voucher ให้นะครับ แต่รวมนะครับรวม ทั้งสองกรณีที่ผมว่ามาเนี่ยก็คือไม่เกิน เจ็ดพัน บาทวันนี้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของ การพาดหัวข่าวด้วยนะครับเกี่ยวกับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ แล้วก็ทั้งสองโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเฟสสามกับยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับตอนนี้สิทธิ์ยังเหลือใครที่มีความประสงค์จะเข้าร่วม ก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับคนละครึ่งเนี่ยก็เหมาะกับคนที่มีรายได้ปานกลางลงมาหาถึงถึงน้อยนะครับส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ก็กันไว้ให้กับคนที่เขามีกำลังนะครับช่วยกันถือว่าเป็นการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจและก็แบ่งเบาภาระไปนะครับ ต่อไปครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วตั้งแต่ยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะครับ จำนวนสิทธิ์ใหม่นี่คือสองล้านสิทธิ์นะครับสองล้านสิทธิ์ คนใหม่นะครับจะต้องลงทะเบียนคนที่ไม่เคยสมัครไม่เคยลงทะเบียน เอ่อเราเที่ยวด้วยกันเฟสหนึ่งเฟสสองเลยก็มาลงในเฟสสามส่วนคนเก่าไม่ต้องลงทะเบียนนะครับรอจองสิทธิ์อย่างเดียวซึ่งการเปิดจองที่พักนะครับ จะสามารถเข้าไปจองได้ตั้งแต่แปดตุลาคมไปจนถึงยี่สิบสามมกราคมหกห้า เริ่ม นะครับเริ่มจองที่พักโรงแรมนะครับแปดตุลาคมหกสี่ แล้วก็วันจองที่พักวันสุดท้ายคือยี่สิบสามมกราคมหกห้านะครับ แล้วการจองท่านก็จะต้องจองล่วงหน้าก่อนเดินทางเข้าพักหรือ ก่อนเช็คอินนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบ เมื่อจองแล้วล่วงหน้าเจ็ดวันนะครับเมื่อจองแล้วล่วงหน้าเจ็ดวันท่านก็จะเริ่มเข้าเช็คอินหรือว่าเข้าพักได้ตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมนะครับไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกห้านะครับสิบห้าตุลาคมหกสี่ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกห้า อันนี้คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ส่วนโครงการอ่ะเดี๋ยวแจ้งนิดหนึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันเป็นการเที่ยวเองนะครับเที่ยวเองแล้วก็เป็นการเที่ยวที่จะต้องจองที่พัก จังหวัดที่เราไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน อย่างเช่นผมมีทะเบียนบ้านอยู่นครปฐมเนี่ยผมจะจองที่พักในนครปฐมไม่ได้นะครับ ต้องจองจังหวัดอื่นเป็นต้นนะครับ โครงการต่อไปคือโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการซื้อแพ็กเกจทัวร์ผ่านบริษัททัวร์นะครับ ก็มีการปรับเกณฑ์อยู่พอสมควรนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกันหรือ ทัวร์เที่ยวไทยก็เป็นการออกเงินนะครับของเราเองแล้วก็ภาครัฐช่วยสนับสนุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีการแจกเป็นเงินสดอะไรอย่างไรนะครับ คือเอาเงินเราไปช่วยการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ไม่ใช่เป็นการแจกเงินของภาครัฐ เพราะนั้นก็ ข่าวสารนี้ก็ต้องติดตามแล้วก็ทำความเข้าใจเพิ่มเติมด้วยนะครับ ทัวร์เที่ยวไทยนอกจากเป็นการจองผ่าน บริษัททัวร์แล้วนะครับ สิทธิ์ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือสิทธิ์ที่กำหนดไว้ก็คือหนึ่งล้านสิทธิ์นะครับ ก็เดี๋ยวรอทางการท่องเที่ยวและกีฬาเขาประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากมาตรการทั้งหมด ตามกลุ่มต่างๆที่แอดมินไล่มานะครับ ก็ยังมีการติดตามมาตรการเดิมที่เราจะต้องติดตามกันในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ก็อย่างเช่น การทบทวนสิทธิ์นะครับ มาตรา สามสามสามเก้าสี่ศูนย์ ใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ เริ่มทยอยส่งเอกสารทบทวนสิทธิ์นะครับ แล้วก็ทยอยเช็คสิทธิ์ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ กำหนดการที่อย่างเป็นทางการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายื่นเอกสารแล้วกี่วัน จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้กี่วันจะรู้ผลเนี่ย อันนี้ประกันสังคมส่วนกลางยังไม่ได้แจ้งแบบชัดเจนนะครับ มีเพียงแค่เจ้าหน้าที่ประกันสังคมตามจังหวัด อาจจะแจ้งว่าประมาณ สิบห้า วัน หรือเจ้าหน้าที่ call center หรือว่าเจ้าหน้าที่ live chat ก็อาจจะแจ้งเตือนว่าให้ทยอยเช็คทุกสัปดาห์แบบนี้ แล้วก็การโอนเงินไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วเงินไม่เข้า หรือคนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วสิทธิ์เปลี่ยนเป็นสีเขียว ท่านจะได้รับเงินทุกวันพฤหัส ทุกมาตราเลยนะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับ ก็แจ้งให้ทราบ ส่วนโครงการมาตรการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะครับ ที่มีการเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนสิงหาคม ประมาณ สองหมื่น หรือ สามหมื่น สิทธิ์เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะลงพื้นที่เกือบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผ่านมาเนี่ยร่วม สอง เดือน นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่นักพัฒนาสังคมลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการติดต่อแจ้งกับประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เองนะครับ ว่าจะโอนเงินผ่านช่องทางไหน หรือจะรับการช่วยเหลือเป็นถุงยังชีพนะครับ อย่าลืมว่ามาตรการของพม.นั้นไม่ได้แจกเงิน สามพัน ทุกครอบครัวทุกคนนะครับ แต่จะแจกเป็นบางคน ก็คือบางคนอาจจะได้ สามพัน บางคนอาจจะได้ สองพัน บางคนอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงิน แต่ได้เป็นถุงยางชีพ ต้องอยู่ที่ความลำบาก ซึ่งคนที่จะพิจารณาเป็นเบื้องต้นก็คือเจ้าหน้าที่นักพัฒนาสังคมที่ลงไปหาเราถึงถึงที่บ้าน นะครับ อันนี้ก็ระมัดระวังเรื่องข่าวลือข่าวหลอกการแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่หลอกลวงนะครับ ให้เช็คที่ สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเงินเยียวยานักเรียนนะครับทางด้านโฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการแจ้งนะครับว่าตอนนี้มีการโอนเงินไปแล้วกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้อยละแปดสิบเจ็ด นะครับเกี่ยวกับนักเรียนเงินเยียวยานักเรียนเด็กนะครับขั้นพื้นฐานตั้งแต่อนุบาลถึง ปวสนะครับแม้ว่าบางโรงเรียนหรือว่าบางสังกัดยังอึมครึมอยู่ยังไม่มีความชัดเจนนะครับอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสังกัดกทมบางบางแห่งก็ยังไม่ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันรวมถึงการศึกษาตามอัธยาศัยคือการศึกษานอกโรงเรียนกศนเนี่ยก็ยังไม่ไม่เคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังตามเรื่องอยู่นะครับมีความคืบหน้าจะรีบรายงานให้ทราบ เช่นเดียวกันกับเงินเยียวยามหาวิทยาลัยนะครับทั้งของรัฐและของเอกชนอันนี้ก็ แอดมินพยายามที่จะตามเสาะหาข้อมูลเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะรีบรายงานให้ทราบนะครับแต่ในช่วงประมาณปลายสิงหา ประมาณต้นกันยานะครับรองโฆษกรัฐบาลคุณรัชดาเนี่ย ได้เคยแจ้งเอาไว้ว่าขอเวลาทำงานเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยบางแห่ง อาจจะมีการรับนักศึกษาใหม่เข้า นะครับมีการจัดเตรียมข้อมูลยังไม่ยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ก็เลยยังไม่ได้ส่ง ข้อมูลมาที่กระทรวงอวนะครับมันก็เลยยังไม่มีการ สั่งจ่ายโอนเงินไปอันนี้เดี๋ยวจะตามต่อให้นะครับมีท่านผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับ หรือใครสงสัยประการใดก็ลองโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเก้าดูนะครับ ต่อไปนะครับเงินเยียวยาของแท็กซี่กับวินมอเตอร์ไซค์ที่อายุเกินหกสิบห้าปีขึ้นไปในเขตยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มนะครับ อันนี้เนี่ย มติครม.เมื่อต้นเดือนสิงหาให้กระทรวงคมนาคม ไปดำเนินการเยียวยากลุ่มนี้มาแต่ป่านนี้เนี่ยจะครบสองเดือนแล้วผมก็ยังไม่เห็นเข้าครม.ไม่รู้ว่าไปไปดีเลย์ที่ตรงไหน นะครับ อ่ะเดี๋ยวตามต่อนะครับนี่คือเรื่องที่เราต้องติดตามในช่วงเดือนตุลาคม นอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องบอกว่าอยู่ในความสนใจนะครับก็คือการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะทันเดือนตุลาไหมอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเราจะต้องติดตามเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามในเดือนตุลาคมนะครับไปพร้อมๆกันว่ากระทรวงการคลังจะประกาศออกมาทันตุลาคมไหม นะครับรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆหลังจากนี้นะครับการเยียวยาในรูปแบบต่างๆที่เป็นตัวเงินก็ ถ้าให้แอดมินวิเคราะห์หรือ แนะนำเนี่ยก็คงจะไม่มีแล้วนะครับคิดว่าคงจะไม่มีแล้วดูแนวโน้มแม้ว่าจะมีการต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไปอีกก็ตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มัน ผนวกไปกับการมาตรการคลายล็อกตามที่ผมได้ชี้แจงอธิบายในรายการสดเมื่อวานนะครับเพราะนั้นก็ขอให้ท่านติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ